ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนใช้อุบายทรมานตนก็ยังไม่เป็นผล หลวงปู่แหวน สุจิณโณ ต้องเปลี่ยนมาใช้อุบายการทรมานตน ดังนี้ อุบายการปฏิบัติวิธีต่างๆ ที่นำมาใช้ในการทรมานจิตในครั้งนั้น เช่น เว้นการนอนเสีย มีอิริยาบถนั่ง ยืน เดิน ทำอยู่เช่นนั้นอยู่หลายวัน หลายคืน คอยจับดูจิตว่ามันคลายความรักในหญิงนั้นแล้วหรือยัง ปรากฏว่าไม่ได้ผล จิตยังคงวิ่งออกไปหาหญิงงามอยู่เช่นเคย เผลอสติไม่ได้ ต่อมาเพิ่มไม่นั่งไม่นอน มีแต่ยืนกับเดิน ทำความเพียรอยู่อย่างนี้ จิตมันก็ไม่ยอม มันคงไปตามเรื่องตามราวของมันเช่นเคย สรุปว่าหลวงปู่ทรมานตัวด้วยการงดเว้นการนั่งกับนอน ไม่ยอมให้ส่วนก้นและส่วนหลังแตะพื้น ยังคงเหลือแค่อิริยาบถสอง คือยืนกับเดิน แต่ก็ยังไม่สามารถทรมานจิตให้เชื่องลงได้